สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรอะ วางกะละมังเนาะ ทำที่ดักแมงจีซอนค่ะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างเงี้ยเนาะ ขุดหลุม เอากะละมังใส่น้ำค่ะ แต่ที่เพิ่มเติมคือเอาเสาปักสี่มุมค่ะ แล้วก็เอาผ้าขาวๆขึง เพราะว่าช่วงนี้เขาปล่อยวัวควายเนาะ เดี๋ยวประมาณสัก ช่วงนี้ช่วงหัวค่ำเดือนหงายเนาะ ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเราค่อยมาติดตั้งเครื่องค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้เนาะ จ้ะ ขุดหลุมแล้วก็ใส่น้ำไป แต่งขอบแล้วแต่ค่ะ บางคนก็แต่ง บางคนไม่แต่งก็แล้วแต่เนาะว่าใครสะดวกแบบไหน บรรยากาศค่ะ แดดร่มลมตกค่ะ พิกัดบ้านแสงตะวัน ตำบลตาออง อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ช่วงนี้ยังไม่มีลมค่ะ เดี๋ยวยังไงตอนดักเอาเครื่องมาติดตั้งเนาะ เดี๋ยวป้าสมรจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ